สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์จ้าคนโคราชบ้านเองจ้า
สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์ขี้หมวยจ้า
<laughs> ยังหลานหน่อยปากดีดี วันนี้กินน้ำพริกผักต้มจ้ะนี่ประจำบ้านนะจ้ะชาวบ้านทำเองเลยทำเองจากมือเขาขายอร่อยมากแล้วก็น้ำพริกปลาร้าใส่มะม่วงซับเด็ดสดๆจากต้นจ้ะมะม่วงซับสดๆจากต้น เดี๋ยวจะกิน
กินหนังสือกับ
โชว์นะคะ ของอร่อยต้องกินโชว์จ้ะ มะเขือค่ะเก็บเองจากมือคือกันแต่ว่าคนอื่นปลูก แบบมารุมต้มเก็บต้น
เขาเจ้าไม่เหรอ
เก็บต้นจากบ้านเลย
พ่นยาไหมจะพ่นยาไหมพ่น
นะล้างบ้านจากของเนี่ย
พ่นยาไหม
ผักหวานมากแต่สดๆเนาะมันไม่ได้แช่สาร แบบส่งไปขายต่างประเทศเนาะ
ทำเลย
มันก็ต้องเข้าใจเด้อ ผักที่ส่งไปขายต่างประเทศน่ะ มันยังแข็งยังกรอบแต่มันเหลืองอ่ะมันเหลืองแล้วมันยังบ่เน่าบ่เสียอยู่มันกรอบมากอย่างมะเขือที่ส่งไปขายเนี่ย ตัดออกมาเนี่ย
แช่น้ำยาไหม
ทำให้เป็นสีดำแต่อันนี้มันบ่แม่นเด้ มะเขือค่ะ แซ่บแบบบ้านเกิดค่ะ